ทำไมคนจีนชอบให้สมหวัง สมหวังอันนี้ cover หมดเลย คิดอะไรสมหวังหมด คิดให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง คิดให้ร่ำรวยเงินทอง คิดอยากมีหลานชาย คิดอยากมีหลานสาว คิดอยากมีลูกสะใภ้ลูกเขย สมหวังหมด เขาถึงเรียกว่าซิงเจียอยู่อี ส่วนกวางตุ้งเขาจะพูดไม่เหมือนเรา กวางตุ้งก็จะบอกกงเหฝ่าชอย กงเหก็คือยินดีด้วยนะที่ฮวกชาย อ่า กวางตุ้งก็จะพูดสไตล์นี้ ครับ สวัสดีครับ ดีบีชัวเถาเราสวัสดีกันวันนี้วันนี้วันตรุษจีน วันนี้เป็นเจียกุยชิวอีกนะครับ ก็คือวันปีใหม่ของคนจีนนะครับ ซึ่งตอนนี้วันปีใหม่เนี้ย เดี๋ยวนี้เป็นเกือบของครึ่งโลกแล้วครับ เพราะคนจีนเดี๋ยวนี้รวมจีนเขาเอง รวมจีนที่ออกพ้นทะเลครึ่งโลกกว่าครับ แล้วกลับมาเขาก็คือเจริญรุ่งเรืองแล้ว แล้วเขาก็เกือบมาเป็นกึ่งมหาอำนาจแล้วการให้ความสำคัญเลยเยอะขึ้น ตรุษจีนมีคนโทรมาหาเจ๊กุย อวยพรยังไงอะเจ๊กอวยพรยังไง ซึ่งบางคนเนี่ยไปเอาคำอวยพรที่มันเขียนอยู่เป็นภาษาจีนอะเป็นตัวหนังสือ ถ้าในไทยเนี่ยใช้กันน้อย อย่างในไทยทั่วไปก็คือดั้งเดิมเลย ซิงเจียอยู่อี ซิงนี่ฮวกชาย คนก็มาถามอีก ซิงเจียอยู่อีคืออะไร ซิงเจียก็คือเจียก็คือเจียหวยเทาที่แปลว่าเดือนแรกของปีนะครับซิงก็คือเดือนและปีใหม่ และเป็นเดือนแรกนะครับ ยูอี ก็คือสมหวัง ทำไมคนจีนชอบให้สมหวัง สมหวังอันนี้ cover หมดเลย คิดอะไรสมหวังหมด คิดให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง คิดให้ร่ำรวยเงินทอง ก็ร่ำรวยเงินทอง คิดให้สุขภาพดี ร่ำรวยเงินทอง คิดให้ธุรกิจดี คิดให้ลูกกตัญญู คิดให้หลานน่ารัก คิดอยากมีหลานชาย คิดอยากมีหลานสาว คิดอยากมีลูกสะใภ้ลูกเขย สมหวังหมดเขาถึงเรียกว่าซิงเจียอยู่อี ทีนี้อยู่อีแล้วเนี่ย คนจีนก็คือเน้นอะไร เน้นกำไร เน้นเงิน สิ่งนี้ฮวกใช้ก็คือตามมาเลย สิ่งนี้ สิ่งนี้ก็คือปีใหม่ ซิงก็คือใหม่ นี้ก็คือปี ฮวกใช้ก็คือมีโชคลาภมาก โชคลาภเป็นทวีคูณ เป็น double นะครับ ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะพูดกันเลย จนทุกวันนี้ในไทยเองก็มีคำเนี้ย เวลาอวยพรก็จะมีตุ๊กตา มีอะไรเกี่ยวกับสองคำนี้เลย ซิงเจียอยู่อี ซิงนี้หัวใจนะครับ ทีนี้ของเราเนี่ยดั้งเดิม เราก็จะอวยพร ถ้าผู้ใหญ่เราจะอวยพร อ่า ซิงนี้คิงเกียนะ คิงเกีย คิงเกียก็เป็นตัวที่ไม่มีตัวหนังสือ เป็นแค่มีว่าคิงก็คือเท่าที่ผมแปลรู้ก็คือเบาๆ คนแก่เนี่ยเดินได้สะดวกสะดวกร่างกายแข็งแรงเบาๆ คิงเกีย เกียก็คือทั้งแข็งแรงด้วยทั้งแบบไม่สับสนไม่ช้านะครับ นะครับสิ่งนี้คิงเกียทีนี้คิงเกียมาพูดต่อจะพูดอยู่อีมันก็เป็นคนละเวอร์ชันละก็จะเป็นสิ่งนี้หะเสีย เห็นไหมฮะซิงเจียอยู่อีสิ่งนี้ฮวกใช้อันนั้นมีตัวหนังสือแต่สิ่งนี้คิงเกียจะอวยพรผู้ใหญ่จะไม่มีออกมาเป็นตัวหนังสือคิงเกียเขียนไม่ได้ก็เลยต้องมาเป็นสิ่งนี้หะเสียหะเสียก็คือสมหวังหะก็คือเหมาะสมนะครับเสียก็คือสิ่งที่คิดไว้ ก็คือสิ่งที่คิดไว้จะ ได้ดัง สมหวังนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นสำคัญแล้วก็จะส่วนใหญ่จะใช้กันส่วนคำอื่นเนี่ยมันเป็นคำบางคนมาถามเจ็กปึ้งบวงลีชุกยิบเพ่งอังอันนี้มันเป็นคำที่เขาเขียนไว้บางคนเนี่ยเออพอตรุษจีนแล้วจะต้องติดตุ้ยเลี้ยงหน้าบ้านตุ้ยเลี้ยงก็คือคำกรนะครับหน้าบ้านแล้วก็มีติดข้างบนอย่างติดชุกยิบเพ่งอังแล้วข้างซ้ายข้างขวาก็จะอวยพรไปนะครับอันนั้นเป็นคำที่เขียนขึ้นมาเป็นในกระดาษเพื่อติดติดเอาเลิกเอาชัยเหมือนก็ติดเหมือนกับอ่าถ้าพูดอีกนิดนึงนะมันไม่ใช่พระมาเจิมเท่านั้นเองอ่ะมันเพียงแต่เป็นตัวหนังสือคำความหมายดีๆและติดขึ้นไปที่หน้าบ้านติดขึ้นไปตามที่เสาหน้าบ้านนะครับฉะนั้นอย่างชุกเย็บเพ่งอังเจ็กปึ้งบวงลีแซอีเฮงลงพวกนี้เนี่ยเป็นสิบสิบคำเลยเขาเขียนขึ้นมาเลยว่าติดหวยอยู่ลุงจ้วงเจ็กปึ้งบวงลีหวยอยู่ลุงจ้วงก็คือสินค้าเนี่ยโอ้โหหมุนเวียนแสดงว่าอะไรขายดีเจ็กปึ้งบวงลีก็คือลงทุนหนึ่งกำไรหมื่นนะครับชุกเย็บเพ่งอังคือเข้าออกเนี่ยเพ่งอังเข้าออกเนี่ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรมาขัดขวางเลย smooth นะครับแล้วก็แซอีเฮงลงแซอีก็คือเซงลี่เซงลี่ห่อเซงลี่ขายดิบขายดีพวกนี้เป็นคำที่เขียนขึ้นทั้งนั้นนะครับส่วนคำอวยพรจริงๆก็คือซิงเจียอยู่อีสิ่งนี้ฮวกใช้ที่ใช้กันมาหลายสิบหลายปีหลายสิบปีใช้คู่กับคนแต้จิ๋วเรามานะครับส่วนซิงนี้คิงเกียซิงนี้หาเสียก็คือสำหรับเจอผู้ใหญ่ให้เขาเออกระดุกกระเดี่ยวดีแข็งแรงดีนะครับส่วนอันอื่นๆก็แล้วแต่จะพูดส่วนกวางตุ้งก็จะพูดไม่เหมือนเรากวางตุ้งก็จะบอกกงเหฝ่าชอยกงเหก็คือยินดีด้วยนะที่ฮวกชายอ่ากวางตุ้งก็จะพูดสไตล์นี้สักส่วนใหญ่กงเหงฝ่าชอยสั้นหนินโห นะครับสั้นหนินก็คือซินเหนียนซินเหนียนห่าวนะครับแต่ส่วนตัวผมแล้วถ้าเกิดจะพูดแต้จิ๋วอีกคำหนึ่งก็คือซิงชุงควายลักอันนี้อาจจะพูดถึงงานตรุษจีนแน่นอนอย่างซินเหนียนซิงนี้มันก็จะไปพูดถึงว่าปีใหม่ซึ่งใช้กับปีใหม่สากลก็ได้หนึ่งมกราก็ซินซินเหนียนควายเลิกก็ได้แต่ถ้าสไตล์เราจะรู้ว่าเป็นสไตล์จีนแน่นอนก็คือซินชุนอันนี้คือตรุษจีนแน่นอนชุนก็คือฤดูใบไม้ผลินะครับฤดูใบไม้ผลิเขาจะเป็นตัวแทนของทั้งปีของจีนนะครับซิงชุงควายลักนี่เลยรู้เลยว่าอันนี้แน่นอนต้องเป็นตรุษจีนภาษาจีนไม่ใช่ปีใหม่สากลด้วยนะครับแล้วก็งานนี้คนจีนก็วันนี้ก็น่าจะบางคนถามอีกแจกแต๊ะเอียเมื่อไหร่ตามหลักแล้วนะครับแจกแต๊ะเอียมาจากอะไรเมื่อวานนี้นะครับวันไหว้ เราไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษเสร็จแล้ว ถ้าตอนบ่ายมีคนไหว้สัมภเวสีหรือเหล่าเจ๊กเหล่าแปะหน้าบ้านก็ไหว้ไหว้เสร็จมื้อเย็นเขาจะต้องกินข้าวรวมครอบครัว ร่วมกินข้าวแบบครบพี่น้อง ถ้าพ่อแม่อยู่เพื่อพี่ลูกๆทุกคนก็จะกลับมากินข้าวกับพ่อแม่ แต่งานนี้จะไม่มีลูกสาว เพราะว่าลูกสาวก็ต้องไปกินกับพ่อผัวแม่ผัวบ้านเขา ฉะนั้นงานนี้ก็จะมีเห็นไหมมีลูกชายลูกสะใภ้หลานหลานซึ่งเป็นของลูกชายนะครับ ก็จะมากินรวมกินโต๊ะกินเรียกว่ากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา เขาเรียกว่าเหนียนเย่ฟ่านนะครับเจียกล้วยนี้เจียถวงอีนะครับภาษาแต้จิ๋วเหนียนเย่ฟ่านเป็นภาษาจีนกลางแปลว่าคืนวันตรุษจีน ข้าวมื้อวันตรุษจีน พอกินเสร็จแล้วเนี่ยเริ่มละก็จะเริ่มแจกอั่งเปากันก็ได้นะครับ ก็ไหนๆมากินข้าวกันลูกๆเอ่ออากงอาม่าก็แจกให้หลานๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการแจกอั่งเปา แต่วันนี้ชิวอีกบอกเลยนะครับ ชิวอีกควรจะไปกราบไหว้พ่อแม่ ก็เหมือนกับสงกรานต์ด้านเราไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับ ชิวอีกก็ต้องไปสวัสดีเขาเรียกว่าไปนี้หรือไปเจีย ไปนี้ไปเจียเนี่ยก็จะเอาส้มนะครับ บางบ้านเมื่อก่อนโบราณหน่อยเขาเรียกว่าขังปิงนอนะครับ ในนั้นอาจจะมีสมอด้วย มีกาหน้าไปด้วยกับน้ำตาลกับขนมจันอัพนะครับ แล้วข้างบนจะมีส้ม ก็คือบางคนเนี่ยเขาเอาส้มไปก็ไม่ได้แกะส้มมากินใช่ไหมฮะไม่ได้เก็บส้ม ส่วนใหญ่ก็กินขนมของหวานที่อยู่ในจานนั้น อันเนี้ยลูกทุกคนควรจะเคารพพ่อพ่อแม่นะครับ ควรจะไปไปนี้ไปเจีย ไปนี้ก็คือสวัสดีปีใหม่ ไปเจียก็คือสวัสดีเดือนหนึ่งนะครับ ไปเจียความหมายก็คืองานตรุษจีนเหมือนกันนะครับ เอาไปยกแล้วก็เรียกคุณพ่อคุณแม่อาป้ามาหรือจ๋อนะ แล้วก็ยกอันนี้ แล้วก็อวยพรอาป้ามาโหหรือซิงนี่คิงเกียหะเสียอาป้ามาก็จะอวยพรอ่าแล้วลือแกสีแปรเอียวห้าเซ็งลี่ตัวทางห้าสื่อเงียบจิงโปนะก็คือธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองนะครับเซ็งลี่เฮงลงแจอีเฮงลงเซ็งลี่ห่อพวกชายอะไรเงี้ยเขาจะอวยพรมา แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือเขาเรียกว่ายกสวัสดีปีใหม่พ่อแม่แล้ว ลูกกับลูกสะใภ้ก็ลงไปทีละคู่ทีละคู่นะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่เสร็จแล้ว อะไรรู้ไหมก็ต้องให้อั่งเปาผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ ส่วนผู้หลักผู้ใหญ่บางคนละเอียดหน่อย รับของลูกเสร็จก็อ่ะอันนี้ให้ลื้อแต่จะมากจะน้อยไม่เป็นไรนะครับ อยู่ที่สินน้ำใจนะครับทำเถอะครับ ก็คือรีบทำเถอะครับนะครับ ปีใหม่ตรุษจีนนี้ หรือปีไหนเจอก็รีบทำโอกาสแบบนี้มีไม่เยอะนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ แล้วคุกเข่าลงไป นอกจากลูกคนไหนอายุเยอะแล้วคุกเข่าไม่ค่อยไหวก็ยืนก็ได้นะครับให้พ่อแม่นั่งแล้วตัวเองก็ก้มโค้งๆนะครับแล้วก็พอสวัสดีปีใหม่เสร็จเป็นคู่เลี้ยงตามเลยคนโตคนที่สองคนที่สามแต่บางทีเขาอยู่กันคนละบ้านใครมาก่อนก็คุกเข่าก่อนนะครับแล้วก็พอเสร็จแล้วก็ให้ลูกอวยพรอากงอาม่าเสร็จอากงอาม่าก็ให้อั่งเปาลูกที่ยังไม่จบยังไม่ทำงานก็รับอั่งเปาอย่างเดียวไม่ต้องให้นะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นเสนอให้กับ เอฟ ซี เราทั้งหมดควรจะมีประเพณีวัฒนธรรมแบบนี้ซึ่งมันก็ทำแล้วก็เป็นการอบอุ่นพ่อแม่ก็จะโอ้ยลูกเราคิดถึงเราอะไรเงี้ยเคารพและรำลึกถึงเราตลอดเวลานะครับอันนี้ก็คือเจ๊กกุยก็แนะนำสืบสานวัฒนธรรมแต้จิ๋วของเราต่อไปซึ่งคนจีนในจีนแผ่นดินใหญ่บางทีก็ไม่ได้ทำแบบนี้แล้วนะครับแต่เจ๊กกุยแนะนำให้ทำปีหนึ่งก็ครั้งหนึ่งนะครับได้ลงไปคุกเข่าพ่อแม่ได้ลงไปอวยพรพ่อแม่แล้วพ่อแม่ก็อวยพรเราต่ออยู่แล้วนะครับฉะนั้นเรื่องตรุษจีนการอวยพรนะครับผมก็แนะนำประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน